Ah, mantap.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับพบกับผมแบกึนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแจกรถทรัพย์เก้าหน้านะครับ รถคันนี้เป็นของปลาใหม่นะครับ ปลาใหม่เมื่อ skin อันนี้เป็นของปลาใหม่9ใหม่9นะครับ ที่ปลาใหม่ทำแจกก็เพราะว่า ชดเชยที่ว่าไม่ได้เล่นหลายวันนะครับที่ว่าไม่ได้ stream หลายวันนะครับ นี่นะครับเป็นรถทรัพย์เก้าหน้านะครับ คันนี้เป็นทรงเสาคู่นะครับ คันนี้เป็นลายคิตตี้นะครับท่านผู้ชม คันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งให้ด้านล่างคลิปนะครับ คันนี้ก็เป็น รถคันใหม่ล่าสุดนะครับ ยังไม่มีใครได้ไปเลยนะครับพี่ใหม่เอามาแจกนะครับ นี่นะครับคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็น skin ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ คันนี้จัดเต็มครับลำโพงข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ลำโพงข้างบนนะเมื่อกี้เนี่ยนะ นี่เลยนะครับคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับเพราะว่าผมจะไปนอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4จะตี 5แล้วนะครับ ผมจะรีบตัดคลิปแล้วรีบไปนอนนะครับรีบลงคลิปแล้ว ก็คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมครับ
Where is your